สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Elly ในวันจันทร์นะคะ อาทิตย์นี้นะคะ Kru Elly จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับรักโลกกันเถอะนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ เมื่อโลกร้อนขึ้น เอ๊ะเด็กๆคิดว่าโลกของเรานี่ร้อนขึ้นเพราะอะไรคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าเป็นเพราะว่าน้ำมือของมนุษย์นั่นเองใช่ไหมคะ มนุษย์ ทำอะไรบ้างคะ เผาป่า นะคะ ทำให้เกิดควันพิษ มนุษย์ขับรถยนต์ใช่ไหมคะ ปล่อยท่อไอเสียรถยนต์สีดำๆเหม็นๆเนี่ยค่ะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนี่ยแหละค่ะ ขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศนู่นเลยนะคะ ทำให้ อากาศไม่สามารถระบายได้ดี ทำให้ คลุมโลกของเราแบบนี้นะคะ ทำให้โลกร้อนขึ้น แล้วก็ไม่ว่ามนุษย์ตัดไม้ทำลายป่า นะคะ เมื่อไม่มีต้นไม้ ต้นไม้นะคะ สามารถคายความชื้นออกมาได้ ทำให้โลกเย็นขึ้น แต่ถ้าไม่มีต้นไม้ ก็ทำให้โลกร้อนขึ้นได้เหมือนกันค่ะ โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ปล่อยควันพิษนะคะ ขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ ปล่อยน้ำเน่าเสียลงสู่แม่น้ำ เผาขยะ เผาถุงพลาสติก เห็นไหมคะ เป็นเพราะน้ำมือของมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นนั่นเอง วิธีช่วยกันไม่ให้โลกร้อนขึ้นทำยังไงคะ ทำยังไงเอ่ยหนึ่ง ช่วยกันปลูกต้นไม้นี่ปลูกเยอะๆเลยนะคะ ช่วยกันปลูกป่าปลูกต้นไม้นะคะ ไม่เผานะคะ ไม่เผาใบไม้ใบหญ้าหรือว่ากระดาษพลาสติกต่างๆนะคะท่อไอเสียรถยนต์นะคะ สังเกตดีๆ บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ว่ารถของใครมีควันดำบ้างนะคะ ดูสภาพรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ ช่วยลดโลกร้อนได้เยอะเลยนะคะ ใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วควรปิดเลยนะคะปิดไฟเมื่อไม่ใช้งาน ถอดปลั๊กทีวีเมื่อไม่เปิดดูนะคะ ทุกอย่างต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ต่อไปวันนี้นะคะ Kru Elly ขอขึ้นสระเออนะคะ สระเออ มาดูกันค่ะ กอเออ เกอ ขอเออเขอ จอเออเจอ ทอเออเธอ ลออะละ มอเออเมอละเมอนะคะสระเออง่ายๆเลยนะคะแล้วก็นี่ค่ะฝากงานนะคะแผ่นที่หนึ่งนะคะ รักโลกกันเถอะ นะคะเรื่องที่หนึ่งเมื่อโลกร้อนขึ้นนะคะให้เด็กๆวงกลมคำที่ผสมสระเออนะคะอ่านในข้อความอย่างเช่นเธอใช้ถุงผ้า ใส่ของแทนถุงพลาสติกเธอทอเออเธอก็วงกลมเลยนะคะ แล้วก็ ฉันเจอต้นไม้ที่มีใบ ให้ร่มเงาฉันเจอจอเออเจอวงกลมนะคะข้อที่สามยากนิดนึงข้อนี้นะคะดูนะคะฉันเผลอผอรอเออเผลอคำนี้ใช่เลยวงกลมเลยนะคะเปิดไฟนะคะในห้องหลังเลิกใช้งานลอเออกอเลิกวงกลมอีกคำหนึ่งนะคะสระเออเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปนะคะข้อสามวงสองคำค่ะ ต่อไปใบงานอีกใบหนึ่งนะคะใบงานศิลปะวันนี้ ช่วย Kru Elly นะคะ วาดใบไม้เป็นพุ่มใหญ่ๆเลยแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม นี่ค่ะวาดดอกไม้ข้างล่างด้วยนะคะต้นไม้ต้นไม้ดอกไม้ดอกไม้นะคะ ฝากไว้สองใบ และก็ฝากไปอ่านนะคะหนังสือแบบฝึกหัดอ่านนะคะปีอะไร นะคะฝากหน้านี้ด้วยนะคะหน้าสิบสอง สิบสามค่ะ ส่วนห้อง เค ทรี เอ นะคะ ฝากเล่มนี้ค่ะคณิตศาสตร์เล่มสีเขียวเล่มนี้นะคะหน้าที่ยี่สิบสองค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนาฬิกานะคะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Kru Elly จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย